วิเคราะห์ฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพกลุ่ม C โบค่าจูเนียร์ตัวแทนจากอาร์เจนตินาพบกับเบนฟิก้าตัวแทนจากโปรตุเกส คู่นี้คิกออฟกันเวลาตี 5ตามเวลาในบ้านเราราคาบอลคู่นี้เบนฟิก้าต่อ 0.75 -10 เบนฟิก้ามาตรฐานถือว่าข่มโบค่าจูเนียร์เยอะพอสมควร แม้ตัวแทนจากอเมริกาใต้จะพอมีแข้งดังคุ้นหูอยู่บ้าง ทว่าก็เป็นพวกที่เลยจุดพีคมาแล้ว ส่วนตัวแทนจากยุโรปดีกรีรองแชมป์ลีกโปรตุเกสก็เต็มไปด้วยนักเตะชั้นนำ แถมจังหวะเข้าทำก็ดุดันเมื่อกดไปถึง 84 เม็ดจาก 34 นัดเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา แถมไร้พ่ายคู่แข่งในเวลาปกติต่อเนื่องมา 13 นัดชนะ 9 สวนทางกับคู่แข่งอย่างโบค่าจูเนียร์ซึ่งสะกดชัยชนะไม่เจอติดต่อกันมา 4 แมตช์และพ่ายไป 2 มองแล้วเหยี่ยวลิสบอนไม่น่าพลาด 3 คะแนนครับ ราคา 0.75 วางบอลต่อไปเลย สกอร์ที่คาดของคู่นี้เบนฟิก้าเอาชนะโบค่าจูเนียร์ไป 2 ประตูต่อ 0 ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ และกดติดตามเพจบลูบอลเด็ดทางช่องทาง YouTube ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียว